นี่นะครับ หลังจาก ที่เราได้มา จัดการ ฉีดพ่นนะครับแล้วก็ราดโคนเอาไว้ในเมื่อวันที่13นะครับ วันนี้เรา มาอัปเดตนะครับ ดูนะฮะเนี่ย แห้งนะครับ แห้งเลย จะเห็นได้เลยว่าผิวมันแห้งลงนะครับ ไม่มีน้ำไม่มีความชื้น เหมือนตอนแรกที่เราเจอนะฮะ อันนี้แบบนี้ใช้ซ้ำอีกสัก2ครั้งก็ถือว่าโอเคแล้วครับ สวยๆเลย ต่อไปก็จะหมดปัญหาแล้วนะครับพวก รากเน่าโคนเน่าเน่าคอดินเนี่ย รักษาง่ายๆครับต่อไป ไม่ต้องถอนต้นทิ้งกันแล้ว อันนี้เนี่ยลูกค้าฝากไว้อะไรมีไปฝากไว้อีกต้นหนึ่ง อันนี้ และส่วนต้นนี้นี่กิ่งนี้นะครับกิ่งนี้เนี่ยก็ เป็นอีกรากหนึ่งอีก อันนี้คือปลูก เม็ดไว้หลายต้นแล้วพอติดแล้วก็เลยดึงเข้ามาหากันหมด ดีกว่าทิ้งไปเฉยๆ <laughs> ก็เป็นสูตรของเขาแหละครับ จะได้ผลดีแค่ไหนก็ค่อยว่ากัน โอเคครับอัปเดตนะครับ วันนี้วัน อัปเดตแล้วครับวันนี้จากที่เรา ใช้ยาไปเมื่อวันที่13โอเค ขอบคุณครับ